เปรียบเทียบประกันโน้ตบุ๊ค ห้า แบรนด์ดัง เงื่อนไขเป็นยังไง คุ้มครองแบบไหนบ้าง วันนี้มาหาคำตอบกันค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LDA Review ด้วยนะคะ สงครามโน้ตบุ๊กตอนนี้คือดุเดือดมากๆนะ ที่เขาแข่งกันเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เรื่องราคา แล้วก็เรื่องสเปคเท่านั้น แต่มีเรื่องของการรับประกันด้วยค่ะ ที่นับวันเนี่ยก็ยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆ วันนี้จะเลยเลือกมาทั้งหมด ห้า แบรนด์ดังเลย มาดูกันหน่อยว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเขารับประกันกันยังไงบ้าง เผื่อว่าใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อโน้ตบุ๊กนะคะ จะได้ดูว่าเราควรซื้อแบรนด์นี้ดีหรือเปล่า หรือว่าถ้าตัดสินใจจะซื้อแล้วเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แต่วันนี้จะไม่ได้มาคนเดียวนะ มีน้องใหม่พามาด้วย นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ แอม Impossible นะคะ เป็นน้องใหม่ประจำช่องละดาเลย
อืม
ก็ขออนุญาตเข้ามาสร้างสีสันให้เต็มที่เลยค่ะพี่จ๋า
วันนี้ก็ให้ซีน้องเต็มที่นะคะ ดูสีซะก่อน
มาเริ่มที่แบรนด์แรกกันเลยนะคะ อย่าง Apple เป็นแบรนด์ขวัญใจมหาชนที่แอมเองก็ใช้อยู่เหมือนกัน
ไหนอ่ะ
เออนี่ไงนี่เลยพี่เครื่องนี้
อันนี้เลยเหรอ โอ้ยอยากจะแกะเคสทิ้ง ดูไม่ออกเลยเป็น Apple นะคะ นี่ แต่ติดสติกเกอร์เยอะมาก Impossible ขายนิดนึง
ขอฝากโปรโมทช่องกันหน่อย กลับเข้ามาพี่ว่าแบรนด์เนี้ยจะมีประกันที่ทุกคนคุ้นชื่อกันอยู่นั่นก็คือ
<laughs> อ่ะ
Apple Care Plus ที่เป็นประกันที่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ และในการซื้อเพิ่มนั้นก็ต้องมีจ่ายเพิ่มอีกที
เออ
ซึ่งก่อนเราจะไปดูรายละเอียดว่า Apple Care Plus เนี่ยเป็นยังไง
อืม
เดี๋ยวแอมเล่าให้ฟังก่อนว่าประกันที่เขาแถมติดตัวมากับตัวเครื่องเลย เขาจะใช้ชื่อว่าการประกันแบบจำกัด หนึ่ง ปี รับประกันอะไรบ้างรับประกันเขาเขียนเลยในเว็บไซต์
อืม
ข้อชำรุดบกพร่องด้านวัสดุและฝีมือการผลิต
และที่น้องแอมบอกว่าต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยก็คือ AppleCare Plus นะคะ แต่ราคาไม่เท่ากันแอม แล้วแต่รุ่นอีก ถ้าเป็น MacBook Air เอ็ม ทู เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ถ้าจะซื้อของเป็น MacBook Pro สิบหก นิ้ว หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ก็จะแตกต่างกันไปเนาะ แต่มันทำให้การรับประกันเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น cover จาก หนึ่ง ปีเป็น สาม ปี แล้วคุ้มครองอะไรบ้างใช่ไหมคะ คุ้มครองตัวเครื่อง แบตเตอรี่ แล้วก็อุปกรณ์เสริมทั้งหมดที่มาในกล่องนะ ส่วนหน้าจอแล้วก็ตัวเครื่องภายนอกเนี่ยถ้าจะเคลมจะต้องจ่ายเงินเพิ่ม สามพันสามร้อย บาทค่ะ
บางเคสแอมได้ยินมาพี่จ๋าว่าเขาก็ใช้คอมจนเยินเลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปเคลมทีเดียวเหมือนได้คอมใหม่เลยค่ะ
น่าสนใจ <laughs>
น่าสนใจสิพี่ คุ้มครองอุบัติเหตุเนี่ยสูงสุด สอง ครั้งต่อปี เสียค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่น บาท ไม่ว่าจะหนักแค่ไหนก็ตาม
อืม
อีกอย่างมี on-site service มารับถึงบ้านด้วย
เออแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ใช้หนักมากเนาะไม่ได้เดินทางต่างประเทศหรือทำงานนอกสถานที่บ่อยๆเนี่ยแต่ว่าไม่ต้องซื้อ
อืม
Apple Care Plus ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเรารู้แล้วว่าการใช้งานของเรามันสุดๆไปเลยอะใช้งานนอกสถานที่เยอะมากๆไปต่างประเทศ แต่ว่าซื้อ Apple Care Plus ไว้ก็สบายใจดี อย่างจ๋าจ๋าบอกเลยว่าจ๋าไม่ได้ซื้อ แอมซื้อไหม
ซื้อค่ะ <laughs> พอเป็นตัวแทนของ
<laughs>
user สายโหดแต่ทีเนี้ยแอมก็ต้องบอกนะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยก็อาจจะมีราคาค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันไปแต่ถ้าเอาให้ชัวร์สามารถไปเช็คราคาได้ที่หน้าเว็บไซต์
เออ อืม
Apple เลย และถ้าเราซื้อเครื่องมาแล้วและอยากจะกลับไปซื้อ
อืม
Apple Care Plus เนี่ยแนะนำ
อ่า
หกสิบ วันนะคะ ยังสามารถซื้อได้อยู่
มาต่อที่ HP นะคะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจในปี สอง พันยี่สิบสอง นะ จริงๆเขาเหมือนจะดังจาก เอ้ยโน้ตบุ๊กทำงานหรือเปล่า แต่ปีนี้ต้องยกให้ line gaming เขาเลยนะ การประกันนะคะ
อืม
ก็เป็นประกันปกติเนี่ยแหละให้มา สอง ปี มี On-Site Service ด้วย ก็จะครอบคลุมความเสียหายที่เกิดจากการผลิตเท่านั้นนะคะ ไม่ครอบคลุมความเสียหายจากซอฟต์แวร์ค่ะ
ซึ่งพี่จ๋าประกันแบบอัปเกรดเนี่ยเขาก็สามารถทำได้เราเรียกว่า HP Care Pack นะคะ ขอยกตัวอย่างรุ่นสุดฮิตเลยอย่าง HP Victus เราสามารถซื้อเป็นแบบ HP Care Pack แบบประกันอุบัติเหตุ เริ่มต้นที่ เจ็ดพันหกสิบห้าบาท
อืม
ตัวเนี้ยเขาจะครอบคลุมยาวขึ้นจาก สอง ปีเป็น สาม ปีให้ แถมมาเปลี่ยนอะไหล่ให้ถึงที่บ้านด้วย ตลอดสาม
อืม
ปีเนี้ยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยพี่
แล้วเขามีคำโปรยบอกว่า หยดหกรั่วไหลไฟกระชากดูแลให้หมด เออ เยอะไหมล่ะ แล้วก็ครอบคลุมถึง Windows ที่ติดมากับเครื่องด้วย แต่ว่าราคาเนี่ยมันก็จะต่างกันไปเนาะ ถ้าอยากรู้ว่าราคาของรุ่นตัวเองเนี่ยเท่าไหร่ ก็สามารถโทรไปถามที่ศูนย์ของ HP ได้เลยค่ะ
มาต่อกันที่แบรนด์ต่อไปนะคะ ก็คือ Acer เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมานานเลย
อืม
ซึ่งประกันเนี่ยเขาก็ให้สูงสุดกันถึงแบบ สาม ปี ก็ยังมีน้อยรุ่นนะที่แบบยัง สอง ปีอยู่อะไรเงี้ย มี On-Site Service รวมค่าแรงและค่าอะไหล่ด้วย เงื่อนไขก็ปกติเลยค่ะ ก็คือความเสียหายที่เกิดจากการผลิตเท่านั้น
แต่เขาก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะ
อืม
แต่อันเนี้ยของ Acer คือซื้อเพิ่มคือเพิ่มไปเลย คือเป็นการต่อขยายเวลาการรับประกันออกไปค่ะ ซึ่งเขาจะเรียกว่า Super Care Pack นะคะ เป็นการขยายเวลาการรับประกันตัวค่าแรงค่าอะไหล่ มีเงื่อนไขเยอะมากเลย ถ้าเราจะซื้อประกันหลังจากที่เราซื้อคอมไปเนี่ยภายใน สามสิบ วัน เราจ่ายเพิ่ม หนึ่งพันหกร้อย บาท แต่ถ้าเราซื้อไปแล้วอ่ะเกิน สามสิบ วัน แต่ยังไม่เกิน เก้าสิบ วัน อันนี้จ่ายเพิ่ม สองพัน บาท อันนี้เฉพาะค่าแรงกับค่าอะไหล่นะคะ แต่ถ้าอยากเพิ่มประกันตัว on-site ด้วย
อ่ะ
อีกราคาหนึ่ง อีกเงื่อนไขหนึ่ง ซื้อภายใน สามสิบ วันหลังจากซื้อเครื่องเนี่ยจ่ายเพิ่ม หนึ่งพัน บาท แล้วก็ถ้าซื้อหลังจาก สามสิบ วันแต่ไม่เกิน เก้าสิบ วัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท อย่างสมมุติพี่จะขยายระยะเวลาประกันนะ ทั้งค่าอะไหล่ค่าแรง
อืม
ค่า on-site service เนี่ย หนึ่งปี สมมติว่าจะต้องจ่ายเนี่ย สองพันหกร้อย บาท
พูดตรงๆก็แอบจ่ายยิบย่อยเหมือนกันนะพี่
ถัดมาที่ Asus นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ดังเนาะ แล้วออฟฟิศของเราก็เลือกใช้ค่ะ โดยทุกเครื่องนะคะ เขาจะให้ประกันมาชื่อว่า Asus Perfect Warranty หนึ่ง ปี เงื่อนไขง่ายมากแอม คือถ้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ Asus จ่ายให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เคลียร์ๆชัดเจนไปเลยแต่แรก
แต่พี่จ๋ามันมีเงื่อนไขอะไรที่มันไม่ครอบคลุมไหมคะ
อืม มีนะคะ อันแรกเลยคือถ้าเป็นอุปกรณ์ bundle เสียหายเนี่ยไม่ครอบคลุม
อืม
ถ้าเป็นเจตนาทำให้เสียหายเลย ก็ไม่ครอบคลุม สูญหายถูกขโมย ไม่ครอบคลุม ภัยธรรมชาติไม่ครอบคลุม แล้วก็สงครามไม่ครอบคลุมค่ะ
อืมเยอะมากพี่จ๋าที่สำคัญนะคะแอมรู้มาว่าเราต้องซื้อกับตัวแทนจำหน่าย
<laughs> เออ
Asus ประเทศไทยเท่านั้นและเราสามารถซื้อเพิ่มได้ด้วยนะเพิ่มขยายไปอีกหนึ่งปีในราคา
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะพี่จ๋า
ซึ่งนอกจากตัว Perfect Warranty นะคะ เขาก็มีตัว International Warranty ด้วยที่ครอบคลุม ห้าสิบเจ็ด ประเทศเลย แต่อันนี้มันเพิ่งมีมาไม่นานเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อ แต่ว่าเออก็ถามคนขาย ถามที่ร้านดูก่อนก็ได้ค่ะ
แบรนด์สุดท้ายแล้วพี่จ๋าอันนี้คือเขาเปย์ให้ลูกค้าเต็มที่เลยกับ
อืม
Lenovo มีประกันสูงสุดให้ถึง สี่ ปีเต็ม แต่ตอนที่พี่จ๋าซื้อต้องถามดีๆนะคะ
อืม
ว่าประกันที่เราได้อะเป็นแบบธรรมดาหรือเป็นแบบ
อืม
Premium Care
อืม
เพราะถ้าเป็นแบบ Premium Care พี่จ๋าจะได้ Premium Care On-Site Service ภายใน หนึ่ง วันทำการ
อืม
อันที่ สอง มี Call Center Support เจ็ด วันต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ๋อฮะ
แถม call center ของเขาเป็นฝั่ง technician นะ ก็คือคุยกับช่างได้โดยตรงเลยอันนี้แอมว่าดีมาก
อันนี้ดีอืม
ๆ คือมี พี ซี Health Check หนึ่ง ครั้งต่อปีด้วย และถ้าเป็นซีรีส์ Legion เนี่ย หรือว่ารุ่นเรือธงของฝั่ง
อืม
gaming ก็ให้ประกันไปสูงสุดถึง สี่ ปีเต็มเลยค่ะ
และที่เด็ดของเขาเลยนะคะ ก็คือ Unbeatable Protection บางคนเรียกว่าอะไรปะประกันไร้เทียมทานโหดปะซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยก็ให้มาไม่เท่ากันนะคะ บางรุ่น หนึ่ง ปี บางรุ่น สอง ปี แต่บางรุ่นคือไม่ให้มาเลย เพราะฉะนั้นจะแนะนำว่าถ้าเราซื้อเนี่ยต้องเช็คดีๆก่อนนะ แล้วเขาเคลมอะไรได้บ้างใช่ไหมคะ ตก หล่น จอแตก ไฟช็อต โดนน้ำ เคลมได้หมด ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ แต่ต้องเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้เครื่องเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้แล้ว ถ้าสมมุติว่าอะเป็นรอยนิดๆหน่อยๆ รอยเครื่องข้างนอกเนี้ยอันเนี้ยยังเปิดใช้งานได้อยู่เคลมไม่ได้นะคะ อุบัติเหตุทางถนนไม่ครอบคลุม สูญหายโดนขโมยไม่ครอบคลุม และประกันตัวนี้ไม่สามารถซื้อเพิ่มได้ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าที่เรารวบรวมมาวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของรายละเอียดการรับประกันนะ ยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการบริการของแต่ละศูนย์ค่ะ
และแอมขอแนะนำอีกเรื่องนะคะในฝั่งโน้ตบุ๊ก
อืม
Windows ที่เราพูดมาวันนี้เนี่ย เราสามารถแกะเครื่องเพื่ออัปเกรด RAM หรือก็ Storage ได้นะ และที่สำคัญคือประกันไม่ขาดด้วย บางคนไม่รู้ตรงนี้ก็เลยไม่กล้าแกะเพื่อมาอัปเกรดกัน
อืม
แต่ถ้าเกิดความเสียหายระหว่างการแกะเนี่ยค่ะประกันก็คือไม่สามารถรับเคลมได้
อืม ส่วนเรื่องประกันอุบัติเหตุนะคะ ทุกเคสเลยมันจะไปขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องเนาะแล้วก็ถ้าเราเจตนาจะทำให้มันเสียหายเนี่ยอ่ะเขาดูออกนะคะ อย่าไปทำแบบนั้นนะ จะฝากไว้นิดนึงว่าก่อนที่เราจะซื้อโน้ตบุ๊กแต่ละเครื่องเนี่ยอยากให้ถามคนขายก่อนถามตัวแทนจำหน่ายก่อนนะคะ เพราะว่าเงื่อนไขการรับประกันเนี่ยมันก็จะแตกต่างไป แล้วก็มีนอกเหนือจากที่จ๋าแล้วก็น้องแอมเล่าให้ฟังด้วยค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก่อนส่งเครื่องเคลมนะคะ ทุกคนอย่าลืม backup ข้อมูลส่วนตัวของตัวเองไว้ก่อน เพราะการประกันเนี่ยไม่ครอบคลุมเรื่องของข้อมูลส่วนตัวนะพี่จ๋า
และถ้าใครมีประสบการณ์เคยไปเคลมประกันไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะคะ ก็สามารถมาแชร์กันได้เลย แต่ก่อนจากไปนะคะ วันนี้ขอฝากช่องให้กับน้องเล็กของเราด้วย
ขอฝากช่อง M M Possible ด้วยนะคะ เมื่อโลกของการศึกษามาบวกกับเทคโนโลยี มันจะเป็นยังไง ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ
ตรงไหนบ้าง
ตรงนี้ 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 ตรงนี้
และถ้าเพื่อนๆอยากให้เราเอาประกันของแบรนด์ไหนมาพูดให้ฟังอีกเนี่ย หรืออยากให้เรารีวิวอะไรอีกก็บอกได้เลยค่ะ เพราะว่าลองให้ดู
อยากรู้ถามมาและดารีวิวค่ะ
ระดารีวิวค่ะ